จะขออัญเจิญพระเจ้าจะขออันเดินพระพุทธคุณนาง Wirtschaft, พระธรรมคุณนางพระสังคุณังพระสัมมาพสัมโพธิญาณรัตนารีไตรแก้วคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงวิงบอนเดชด้วยอำนาจยักษียักษ์สาเวสุวรรณโอคุเอโลลาต พันเจ้าก็เเชิญลงมาสมุทรประทับเนื้ออานาสวรรค์ชั้นที่แปดประดิษฐานสมนุทรสมุทรที่มานมาดโดยเรื่องเดชขออำนาจคุณพระพุทธคุณพระธรรมทั้งเท้าไทยเทเวศทวทุกขทานหลนบันดาลทั้งเท้าไทยเทเวศทวทุกข มาอุมเมว,วาราตข้าวจากสุลกบาลจงสถิต้นมาประทับอยู่นาเอือเฉือเฉือเฉียมแห่งโลกมนุษย์ประดิษฐ์อยูส่สถานะสถานิมันจำทีแปดเป็นประตูสู่สวรรค์ของกุศาสนิทสนทรงประโมสรประจุมพร้อมพังกันทั้งสองทางจนบรรดาแลแคลมพองของคันไทยูุศลสีศาศ ที่ไม่เป็นมงคลจงวินาศกำราทายไปทุงสิงสติตรับเปลืองตังเวยจากอาบมูแล้วก็เป็นอำนาจเป็นฤทธเดือมเดชนูขาจสิงไม่ดีจงปราศจากไปท่านที่มาดีแล้วใต้เทวดาและยักษ์ทั้งหลา มันเวียงครเวียงมาเละนไม่ใช่หนูนไม่ใช่หนูหนะหนูดิว มาปฏิบัติให้คนละเก้าดอกนะครับเดอกถ้ามีดอกไม้ก็คนละเก้าดอกรูปเก้าดอกดอกไม้เก้าดอกนะครับควการเอาเวทสวรรณนะครับก่อนที่จะขึ้นประตูสวรรค์น,นะครับอาพิพานไปไหนล่ะ เวลาขึ้นมานี่คนทุกเก้าดอกไหวเท้ากูเวนเวสุวัณโนอันเชิญท่านลงมาประทับแล้วหน้าตาละบัดนี้เราทำมาอาก,กินอยู่ตรงนี้ท่านจะได้คุ้มของเราขึ้นมานะ ดาสีจัดติใครจะขึ้นไปบนสวรรค์บอกนายพระบาลเวตุวรรโนกุเอลท่านจะได้ปกป้องคุมของมาดีพยายาติขอค้าแม่ขายท่านที่ทำงานอยู่ในนี้มากราบไหว้กัน นั่นแหละจุดดูาวดอกนะทำพิธีบวงสงเสร็จเมื่อกี้เนี่ยนะครับนายุญนะครับอัญเชิญปูแวบมานะครับเทพพรมมาวันนี้ก็มากันเยอะนะครับนะครับพิธีบวงสงปูแวบนะครับเทาเววระวันเป็นยักษ์นะครับยักษ์ใจดีนะครับปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีนะครับประตูวรรค์นะครับก่อนขึ้นประตูสวรรควนนี่ครบ จะร่วมกับยุทธธานีนะครับ จะมากันนัตรงนี้นะครับสร้างฐานเทเวศวรนะครับตอนนี้ยังเป็นฐานดินอยู่นะนะครับวันนี้ก็ทำพิธีบูญหวงนะใครจะร่วมสร้างฐานเทเวศวรเอาัอดีครับพอดีแนววิกฤตินนะครับนะครับนะครับสร้างฐานบารมีกันไว้นะครับ นะครับแต่จุปใจนะครับโ dishes, oh ý, ปนประมาณอยู่นะครับน้นตบุญนะครับการเจอโลกต่อเติมนะครับสร้างฐานปูไว้ทุกวันยักษ์นะครับนะครับเป็นยักษ์ใจดีนะครับขับไล่พิศดารพิศดารใจนะครับปู้ยักษ์ใจดีนะครับสองตนนะครับนะครับปูไว้สิวันนะครับน้ำตาบุญนะครับรวมสร้างฐานปูไว้ฝากเลยนะตาใครจะลรคไว้สิวนะครับสร้างฐานยักษ์นะครับตอนชื่นยอดดาวมิตรกูนะเขาก็ยิ่งกับ เมอเีเนะครับวนก็ได้นะครับป็นกที่ทาบุญกันนะครับใครทบุญทีทางเสร็จแล้วก็ไปขอพรแบบนี้เลยก็แล้วกันะครับอยาไปขอที่ไหนเลล้กันนะครับเราทำบุญเสร็จทพรอาเวนะครับบุพรได้อาเวนะครับับไล่ทุก สมนการได้นี่จะน้อยมากนะครับ <Okay. S 1> ถ้าเราทำบุแล <Okay. S 1> สร้างการสาิเร้นนะครับ <Okay. S 1> จะประจอบสานสิเร้น S <S <an> ขนาดกายยนนังหลงแล้วคนในตับรูดแล้วเอาเชิญนะครับวัดดีครับพ่อแม่พี่นอ้องนี่บอกพบเพนในวันฉลองนะครับวันร้ายวันเกิดพระเดชพระคุณท่านเอาเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกชมรมทุกอาชีพและทุกคณะเอามาแล้วก็ขอเดินเชิญเจริญศรัทธานาะท่านที่ยังไม่มีดอกไม้มารับดอกไม้ถูกเดินพอกันก่อนเมื่อรับแล้วก็ไปกลาบ ขอคอต่อนะฮะพระสิวณีนะซึ่งเป็นลุกศิษทธพระเจ้าเนี่ยนะครับเป็นพระทหารองค์นี้อย่าให้เสียโอกาสนะครับนะนบและเมื่อพี่น้องได้ไปกราบเป็นของคองนเสร็จแล้วพี่น้องลองสังเกตดูเอ๊วันนี้ขบกอะไรน้องเขามาดอั้งไว้เป็นทุกโพเป็นโพทองจำลองครับพี่น้องโพเป็นโพทองเป็นโพจำลองการตัดกรุกองทัพเด็กระสามาสามสัญญา เราติดด้ปัจจัยแป้งสิบปเดี้นาน่นอยากคนวต้องติดแป้งใหม่ต้องทำคนใสใหม่แล้วเราจะได้นับของที่ตอบคนเรามาใหม่ใหม่เออแป้ใหม่ทำเยนัติดกัเลยนะครับน้องตรงต่อพระนิพพานคอครบเมืองแก้วขอยแค่วงบานขอยตกทานสีอานในอนาคตตาบานนู้นทานเลยสาธุและอะไรก็ขอเชิญพี่น้องทุกคนทุกครอบครัวทุกอาชีพทุกคณะ เดินทางมาจากบ้านใล้ก็ดีบ้านใกลก็นะขอพรเลยเออจุดแรกเริ่มต้นที่เราจะต้องมาเถวายกันเทารพนี่พราศิวรีนี rain, ่เวลาขึ้นไปกราบไปปิดทองไปถวายดอกไม้ก็จะเห็นว่าโวเงินพวทองนี่ปักอยู่ในใจปักใจเป็น20่เป็นร้อเป็นแฟ้นใหม่ๆจากพี่น้องร้อยดวงใจกัน แบบพระกรณีตีถวายการเคารพนะเชิญนะครับแล้วก็พ่อเนี่ยได้ไปเป็นเจ้าภาพบุโโสดที่จังหวัดบุรีรัมย์นะหลังจากเสร็จงานนี้เสร็จแล้วก็จะเดินทางไปนะครับจะเดินทางไปครับเออ ก็แม่ก็ลงมาพัทั้งพธีนั้นก็บุตเทที่ไดาที่เดินทางขึ้นมาขอพรมาถึงลานดุแล้วพรที่ท่านจะลงจากรถตรวจดูสิ่งของของท่านด้วยนะครับว่ามีอะไรตกลหล่นอยู่ที่รถบ้างหรือเปล่าเออตรวจด,ดูซะก่อนนะเพราะว่ารถนี่คนขับนั้นไม่ได้ดูหรอกรงรถนะบ้านนี้ดีอยู่รถรวย ร้านนี้ดีหาขายรวยคุณเอยคุณจะขายอะไรอรวยไปหมดเพราะว่ามีลูกค้ามาหลุดหนุนกัน,นไม่ได้ขาดทองโขกกระซับเลยเป็นท่าย,ยันของพระเดชพระคุณท่านพ่อผู้ใดได้ไปนี่เอาไปเครือบพราสติกใสเอาไปแสนหน้าบ้านหน้าร้านนะจะไปแสะพอจะมาเป็นเจ้าของคุณหน้าุณไป ตูคนนะ้คณน้ำตู้คณไฟในคนนี้จได้รับอน้สงานมากเกี่ยวันวันตลอดที่24ชั่วโมงมีนักบญมาตะแหวคบน,น,นุ่นวันนี้มันหลหมดก้าอีกเทมนี้ตั้งแต่รุ่งที่ก็ไต่ต่างกัะเพื่อนดนไปจนถึงทุกนี้นักบุญคงแก่ล